สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่สมซื้อบักแตงโมมา แม่สมอยากจะเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งว่ามันสิแซ่บสิหวานคือบักแตงโมบ้านเฮาบ่ บักแตงโมฟินแลนด์นี่ปลูกบ่ได้เด้จ้ะ อันนี้เป็นบักแตงโมมาจากไอ้สเปนจ้ะนำเข้ามาจากสเปน ราคากะกิโลหนึ่ง57 บาทจ้ะ หน่วยนี่3 โลได้จ้ะ3 โล170 บาทจ้ะเนี่ยแพงบ่ <laughs> แพงบ่ บ้านเฮาจักบาทจ้ะบักโม เคยซื้อตามถนนกะ4 หน่วย 100เนาะ บางเที่ยก็หน่วยละ20 บาท 5 หน่วย 100บ่รู้ว่าตอนนี้ราคาสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิแซ่บคือบ้านเฮาบ่ มันสิแซ่บสิหวานคือบ้านเฮาบ่ มีดก็บ่คม <laughs> อุ๊ย <laughs> โลนเอ้า มันคือขาวแอแลนจังซี่บัดเนี้ย โอ้ยหน่วยละ170 บาท โอ้ย ขาวแอนแลนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขาวแอนแลนอยู่ สิได้ขูดเอาไปตำแล้วมันเนี่ย ขูดตำใส่พริกผงใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วแล้วนะพี่น้อง โอ้ยซื้อบักโมมาว่าจะกินแซ่บๆเนี่ย ราคามันอยู่ไส นี่ล่ะป้ายราคามันออกไปบ่ ราคา 4.71 ยูโรพะนะ170 บาท เทียมมันหวานเนาะซิมเบิ่งเนาะ กันเทียมมันหวานมันแซ่บบางทีมันสีขาวมันเทียมมันแซ่บให้ โอ้ยสีไหมเนาะ โอ้ยเฮ็ดไอ้แม่อยู่ ว่าสิเคลียร์เอาเม็ดมันไปเพาะขยายพันธุ์บ่ได้ดอกบ่นี่บักโมอ่อน บักโมอ่อนพี่น้อง แตงโมอ่อน หวานๆส้มๆ ในมันขาวไอ้แหล่อยู่ บ่หวานพี่น้อง ส้ม หวานหน่อยนึง หวานๆส้มๆบ่คือบักโมบ้านเฮาดอก สงสัยเขาฟ้าวเก็บเนาะเขาย่านมันนั่น เขาย่านมันสุก่อนเนาะ ขนมาไกล สเปนก็บ่ไกลปานใดเนาะนั่งเครื่องบิน4 ชั่วโมง ขาวแอแหล่อยู่จ้ะ ฟินแลนด์ปลูกบ่ได้จ้ะแตงโม อากาศมันหนาว หน้าร้อนกะหน้าร้อนกะสั่นพร้อมจ้ะพี่น้อง หน้าร้อนกะสั่นปลูกผักสลัดผักหยังได้อยู่จ้ะ แตงโมแม่สมกะกล้าไว้อยู่ว่าสิลองปลูกเบิ่งปีเนี้ยจ้ะ แต่ว่าอากาศมันบ่ค่อยร้อน คือทางเมืองไทยทางแอฟริกาทางสเปนบ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะจ้ะ นั่นแหละ <laughs> ปลูกบ่ได้บักฮุ่งบักกอกก็ปลูกบ่ได้จ้ะซื้อมาจากนำเข้ามาจากสเปนเมิดบักม่วงบักม่วงก็มีบักม่วงเปรู ฟินแลนด์ยังบ่เคยเห็นปลูกนะจ้ะบักโม ส่วนมากก็เห็นบักแตงบักแตงไทยบักเมลอนก็บ่ทันเคยเห็นจ้ะแม่สมก็กล้าไว้อยู่ เดี๋ยวลองเบิ่งจ้ะ ก็พอหาอยากเลยอยู่จ้ะ มีรสชาติหวานๆแน่อยู่จักหน่อยหวานๆส้มๆ แต่ว่ามันบ่ได้หวานจัดจ้านคือเมืองไทยบ้านเฮาจ้ะ บ้านเฮามันสิแดงหวานแซ่บเนาะจ้ะ อันนี้เขาสิฟ้าวเก็บฟ้าวส่งมาขายแหละจ้ะ มันบ่หวานนะ มันหวานแบบ ส้มๆจ้ะ แต่ว่าน้ำก็หลายอยู่ คันเอาไปตำสิแซ่บอยู่ตำคือภาคอีสานตำบักโมแหมจ้ะ แต่น้อยอยู่บ้านอีพ่อเคยตำสู่กิน ตำแล้วก็ ถากไอ้ เปียกดูจ้ะเปียกต้นประดู่แหมเอามา สับๆต้นเปียกประดู่ตำใส่ คันบ่มีต้นเปลือกประดู่ก็เอาต้นน่ะแคจ้ะ ต้นแคที่เพิ่นลวกกินนะ จ้ะ เอาเปลือกต้นแคมาสับๆตำใส่ โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวจั่งได้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ